ใช้ชีวิตหนึ่งวันด้วยเงินสามร้อยบาท สวัสดีครับ ผมบาส UPGRADE BIKE ครับ อี พี นี้เดี๋ยวผมจะพอดีวันนี้จะมาลองทำดูว่าใช้ชีวิตหนึ่งวันด้วยเงินสามร้อยบาท ค่าแรงขั้นต่ำ ดูว่าวันนี้ผมจะอยู่รอดไหมด้วยเงินสามร้อยบาทในวันที่ไปทำงาน ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าปกติอ่ะบ้านผมกับร้านผมจะอยู่ใกล้กัน ก็เดี๋ยวจะหักค่าเดินทางจากบ้านไปร้าน แล้วก็จากร้านมาบ้าน ก็ถ้าคิดเป็นค่าวินมอไซค์หรือว่าขี่รถไปเอง ก็จะอยู่ประมาณห้าสิบบาทไม่เกินนี้ครับ ไปกลับผมก็ถ้างั้นก็เริ่มต้นด้วยว่าสามร้อยหักค่าเดินทางวันนี้เช้าเย็นก็จะเหลือสองร้อยห้าสิบบาท ก็เดี๋ยวดูกันว่าสองร้อยห้าสิบบาทเนี้ยวันเนี้ยผมอ่ะจะอยู่รอดไหมใช้ชีวิตได้ไหมในการกินข้าวกินขนมกินน้ำแถวนี้ก็ถือว่าค่าอาหารก็กลางๆครับไม่แพงมาก เดี๋ยวเช้านี้จะไปซื้อข้าวที่ตลาดก่อนว่าจะใช้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะมีวิ่งไปส่งของวิ่งไปรับของอะไรด้วยครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าระหว่างวันรถที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นรถที่ไว้ส่งของที่ร้าน ก็ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นทางร้านจ่ายหมดทุกอย่าง ของผมก็จะมีหน้าที่แค่ว่าใช้เงินกินข้าว แล้วก็เนี่ยครับ เดี๋ยววันนี้จะหักค่าเดินทางด้วยเช้าเย็น เดี๋ยวดูกันครับไปโอเคครับ ถึงตลาดแล้วครับ เดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อนครับ ดูก็ดูซิว่าเช้านี้เราจะใช้เงินไปเท่าไหร่ ไก่ห่อหนึ่งครับ แล้วก็เอาน้ำพริกหนึ่งด้วย ครับ
สามบาท member มีไหม
ไม่เป็นไรหรอก
ต่อไปครับ เดี๋ยวผมแวะซื้อน้ำชง ก็เราจะได้มีน้ำแข็งกินไว้ทั้งวัน เพราะว่าปกติอ่ะผมอ่ะจะซื้อน้ำเป็นถุงเนี่ย แล้วก็ใส่ไว้เนี่ยครับ แล้วน้ำแข็งอ่ะมันจะอยู่ได้ถึงเย็นเลย น้ำถุงอ่ะจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท ก็แล้วแต่ว่าเราจะกินน้ำอะไรครับ เพราะว่าผมคำนวณแล้ว ถ้าเราไปซื้อน้ำแข็งเซเว่น น้ำแข็งเซเว่นแก้วเล็กมันเก้าบาท มันเติมได้ไม่เต็มครับ แล้วก็เวลาเราไปใส่น้ำเนี่ย เอ่อ น้ำมันก็จะทำให้น้ำแข็งละลายลงไปอีก แต่ถ้าเราซื้อน้ำชงแบบนี้มาเลยครับ น้ำแข็งพูนๆเลย เต็มแก้ว ได้มาแล้วครับ ชาดำเย็น ยี่สิบห้า บาทครับ ถึงร้านเรียบร้อยแล้วครับ เช้านี้ที่ใช้เงินไปก็อย่างที่บอกครับ ค่า ค่าเดินทางอะครับ ผมก็หักไป ห้าสิบ บาท ก็คือเช้ากับเย็น เพราะผมตีเป็นเหมือนกับว่า ถ้าผมนั่งมอไซค์จากบ้านมานี่ หรือว่าผมขี่มอไซค์มาเอง ไปกลับก็ตีสักประมาณ ห้าสิบ บาท อ่า แต่วันนี้ก็คือผมขับรถที่ร้านออกมา ก็ถือว่า ห้าสิบ บาท ก็เดี๋ยวหักเข้า เข้าทางร้านไป ให้เป็นค่าน้ำมันไป ออกจากบ้านมี สามร้อย หักค่าเดินทางไปเช้าเย็น ห้าสิบ บาท ก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบ แล้วเมื่อกี้ข้าวเหนียวไก่ครับ แล้วก็น้ำพริกกระปุกหนึ่งก็อันนี้ สามสิบ บาท แล้วก็น้ำชงชาดำเย็นครับ อันนี้ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็น้ำขวดใหญ่ครับ เซเว่น สิบสาม บาท คือเช้าเนี้ยผมก็กินชาดำเย็นไป แล้วก็ถ้าชาดำเย็นหมดผมก็เอาน้ำเปล่ามาเติม ซึ่งน้ำแข็งมันจะอยู่กับเราได้ทั้งวัน แล้วทำให้เรากินน้ำเย็นได้ แต่ถ้าไม่กินก็ตัดตรงนี้ออกไป แต่ปกติครับผมก็คือจะทำอย่างเงี้ยครับ เอาน้ำแข็งไว้กินได้ทั้งวัน ก็อย่างที่บอกครับวันนี้ สามร้อย บาท จะลองใช้แบบดูเลยครับว่าจะกินอะไร จะ จะกินขนม จะกินข้าว จะซื้ออะไร ดูซิว่าทั้งวันน่ะ มันจะกินได้พอไหมกับที่ความต้องการของเรา เดี๋ยวเอาน้ำขวดเนี้ยไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน จะได้เย็นๆครับ เนี่ยครับ ปกติถ้าอยู่ที่ร้านผมก็มีน้ำให้กินทั้งวัน ก็ไม่ต้องซื้อประหยัดไป แต่เดี๋ยววันนี้จะลองกินน้ำขวดนี้ขวดเดียว นี่เอาแช่ไว้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำใส่แก้วก่อน แล้วก็ทำการกินข้าว แล้วเดี๋ยวเรา แล้วเดี๋ยวผมจะมีออกไปส่งของ ก็ดูครับว่าระหว่างทางผมจะหิวอะไรไหม อยากกินขนมอะไรไหม แล้วจะพอไหมเนี่ย สามร้อย บาท ค่าแรง ค่าแรงขั้นต่ำผมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ วันนี้เราจะรอดไหม แก้วเก็บความเย็นครับ แก้วนี้ใช้มาตั้งนานแล้วครับ เก็บความเย็นอยู่จริงครับ เนี่ยครับ เราก็ เอา ชาดำเย็นครับที่เราซื้อมา เหตุผลที่ผมซื้อ ที่ผม อ่า ไม่ซื้อน้ำแข็งเปล่าที่เซเว่นก็เพราะว่า ที่เซเว่นน่ะ น้ำแข็งผมเคยซื้อมาแล้ว เก้าบาทอ่ะ มันได้ไม่เต็มแก้วครับ แล้วก็ อ่า อยู่ อยู่ได้ไม่ทั้งวันครับ ไม่ใช่ไม่เคยลองนะครับ เคยลอง แต่น้ำแข็งแบบเนี้ย อยู่ได้ทั้งวันจริงๆ เนี่ยครับ ใส่เหลือด้วย ครับ นี่ครับ เต็มแก้วพอดี ก็เอาฝาปิดไว้ก่อน ยังปิดได้ไม่สนิท เดี๋ยวรอให้ละลายนิดนึง ข้าวเหนียวไก่เจ้านี้ผมชอบมากครับ ไก่อร่อยครับ ข้าวเหนียวก็นุ่ม แล้วก็ที่สำคัญให้เยอะครับ เนี่ยครับ ยี่สิบบาทนะครับ ห่อนี้ มีอยู่จริงครับ แถวบ้านผมเอง ตลาดวัดโบสถ์ครับ บางใหญ่ อันนี้ก็น้ำพริก นี่ น้ำพริกสิบบาท ข้าวเหนียวไก่ยี่สิบ ก็มื้อนี้สามสิบบาทครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อครับ ว่าวันนี้ต้องรอด
เป็นห่วงพี่ไหม
เรียบร้อยครับ อิ่มเรียบร้อยครับ น้ำพริกเหลือ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็น เดี๋ยวเราออกไปส่งของกันรอบแรกครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้แวะใช้เงินอะไรไหม แต่ที่แน่ๆคือพกน้ำไปกินด้วยครับ นี่ เติมน้ำเปล่ามาเรียบร้อยครับ กินข้าวก็นี่นะครับ น้ำพร้อม ได้ของกินแล้วครับ ไก่ย่างห้าดาว เอาไก่จ้อเผ็ดไม้หนึ่งครับ แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ เท่าไหร่ครับ ไก่จ้อหนึ่งไม้ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับ น่าจะอยู่ท้องครับ เดี๋ยวแวะซื้อขนมร้านลุงเปียกกาแฟโบราณครับ ร้านนี้ของขนมเยอะครับ แล้วก็น้ำอร่อยมากครับ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปดูขนมอย่างเดียวครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ร้านลุงเปียกได้ข้าวเหนียวสังขยาไปถ้วยหนึ่งครับ ยี่สิบบาทครับ ได้แล้วครับ มื้อกลางวัน ไก่จ้อข้าวเหนียว แล้วก็ข้าวเหนียวสังขยาครับ ส่วนน้ำก็จะเป็นน้ำเปล่ากับน้ำแข็งที่เหลือจากเมื่อเช้าครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ มาถึงมื้อเย็นแล้วครับ ผมแวะตลาดเดี๋ยวก็จะ ว่าจะไป ซื้อก๋วยเตี๋ยวครับ ก็ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ถุงละสี่สิบบาท ก็ น่าจะ หมดการใช้จ่ายวันนี้แล้วครับ น่าจะพอมีเงินเหลือกลับบ้านครับวันนี้ เพราะว่า น้ำก็นี่ครับ น้ำก็เอากลับมากินด้วย น้ำก็ยังเหลืออยู่ครึ่งขวด อันนี้แช่แช่ตู้ที่ร้านไว้ครับ โอเค น้ำแข็งก็เอากลับมาครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน แล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวสรุปให้ดูอีกทีว่าวันเนี้ยเราใช้จ่ายไปทั้งหมดกี่บาทในการใช้ชีวิตประจำวัน สามร้อยจะเหลือเท่าไหร่ ได้แล้วครับ ก๋วยเตี๋ยว พอดีน้องฝากซื้อครับ อันนี้ก็จะเป็นของผมถุงเดียว ก็ถุงละสี่สิบบาท ก็ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สรุป เย็นนี้เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมากินถุงหนึ่งครับ อ่า ก็ค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้คร่าวๆก็ ทั้งหมดที่ใช้ไปนะครับ อ่า สรุปรวมแล้วก็เป็นค่าเดินทางเช้ากับเย็นห้าสิบบาท มื้อเช้าก็มี ข้าวเหนียวไก่ สามสิบบาทครับ ก็เป็นแปดสิบ แล้วก็น้ำชาดำเย็นถุงหนึ่งยี่สิบห้าบาท เป็นร้อยห้าบาทละ แล้วก็ น้ำเปล่าขวดหนึ่ง ก็อีกสิบสามบาท เป็นหนึ่งร้อยสิบแปดบาทสำหรับตอนเช้า แล้วก็ มามื้อบ่ายก็จะเป็น ข้าวเหนียวกับไก่จ้อสามสิบห้าบาท ก็รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท แล้วก็มีข้าวเหนียวสังขยา หนึ่ง หนึ่งถ้วยยี่สิบบาท ก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาท มาถึงตอนเย็นก็ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาทครับ ถุงเดียวก็เป็นสองร้อยสิบสามบาท เท่ากับว่าเราจะเหลือเงินวันนี้ แปดสิบเจ็ดบาทครับ เนี่ยครับ ลองใช้ ลองใช้แบบประหยัดดูครับ สาม สามร้อยบาทอยู่ได้ครับ ก็คือข้าวเช้ากลางวันเย็นสามมื้อได้ขนมมื้อหนึ่ง แต่ถ้า มื้อเย็นเราอยากกินขนมเพิ่มก็ยังมีเงินเหลือให้กินอยู่ครับ ถ้าเหลือเราก็เก็บไว้ อย่างผมก็ถ้า เวลาใช้จ่ายวันๆถ้าเหลือผมก็เอาไปใส่กระปุกครับ เสร็จตังค์แล้วก็ค่อย มานับดูอีกทีว่าเราเก็บได้เท่าไหร่ ก็โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ก็รีวิวให้ดูครับ เงิน สามร้อย บาทกับการใช้ชีวิต หนึ่ง วันว่า ได้ไหมก็ได้ครับ แต่ก็อาจจะแบบ ไม่ถึงกินหรูหราอะไรมากครับ ก็กินแบบธรรมดาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ